แชทตัวไหนมันพูดว่ากูตบสักทีหนึ่งได้ป่ะไอ้สัตว์
อ่ะลุงก็เบอร์อะไรครับลุงเบอร์อะไร
ว่าน้องกูได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฟซเบอร์อะไรครับ
เบอร์888
737ครับ
ลุงเบอร์อะไรนะ
888 8 3ตัว
ไปเลยครับขึ้นมาเลย
เฮ้ยพี่เด่นอยู่ไหนวะเนี่ยแกพี่เด่นอ่ะ
หน้าครับข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าซ้ำอยู่ครับซ้ำ
เฮ้ยพี่เด่นมึงมาสายแล้วพี่เด่น
ครับขอโทษครับโอ้โหครับลุงขอโทษครับ
โอ้ยลุงเรียกตอนพี่เด่นทำไมมันเศร้า
ครับ ขอโทษนะครับลุงครับผมขอโทษจริงๆครับ
ใช่หรอ ทำไมวะทำไมคนเรียกมึงพี่เด่นอ่ะกูไม่รู้มันนี่ดิ ทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้จักหรอพี่เด่นอ่ะ
แม่มันทำไมวะ
เด่นอ่ะ เอาเดี๋ยวตอนมันเศร้า
คือ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับลุงคือ
ทำไมคือพี่เด่นอ่ะ
ไอ้เอ้ยอย่านั่งสองน้องอย่านั่งสอง
คือผมว่าจะเวลาผมจะเรียกลุงอะผมก็ไม่กล้าเรียกไงเพราะว่าเด็กมันชอบเอาไปล้ออะเวลาผมเรียกลุงปุ๊บมันบอกว่าผมอะจะเด่นให้ได้เลย
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
ไอสัตว์
จะเด่นต่อคนหน้าคนประมาณ70-80 คนอะ แล้วผมแค่สั่ง
จะเป็นคนเด่นน่ะเด้งอ่ะเด้งเด่นขึ้นมาเลยอ่ะ
คือถ้าลุงหรือเซิร์กหรือใครไม่อยู่ในวอลอย่างเงี้ยเหลือ60-70 คนอย่างเงี้ยหรือว่าหลุดอะไรอย่างเงี้ยผมสั่งไปปุ๊บนั่นเด่นอีกแล้ว
อ๋อ
จะเอาให้ได้เลยดิมึงอะไรอย่างเงี้ย มึงอยากเป็นให้ได้เลยดิ แต่มึงเป็นไม่ได้เลยหรอกอย่างเงี้ย
โอ้ปัญญาอ่อนแชทตัวไหนมันพูดว่ากูตบสักทีหนึ่งได้ป่ะไอ้สัตว์
อ่ะลุงก็เบอร์อะไรครับลุงเบอร์อะไร
ว่าน้องกูได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฟซเบอร์อะไรครับ
เบอร์888
737ครับ
ลุงเบอร์อะไรนะ
888 8 3ตัว
พี่หมา
ใครว่าน้องกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้
เฟซเบอร์
ย
เพราะว่า737ครับ
อะไรครับ
ใครวะเนี่ย
737ได้แต่ว่าตอนไม่ได้ไม่เด่น
ใครวะเนี่ย
เอ้ยขอโทรศัพท์หน่อยใครมีโทรศัพท์บ้างชิโร่มีโทรศัพท์ปะ
ผมครับ มีลุงเลขอะไรครับ
642 642
อันนั้นเป็นลงในกลุ่มอะ
ดูท่า
ไหนวะ
ดูท่ามันจะชอบเลยตอน
ผู้ชายมือสองอะ
มันน่าชอบมาสีขาดเกินอ่ะไอ้ง่ายอ่ะผู้ชายมือสองมาสีขาดเกินอ่ะ
ต้องเปิดเพลงต้องอยู่กับความจริงอะ
เอาง่าย
ผม
เพชรเกษม44ก็แวะไปเยี่ยมมาแล้วอ่ะเอาง่าย
คือผมอะไม่ได้อยากเด่นอะไรลุงคือผมอยากบอกก่อนนะครับกับเซิร์ก
ตอนดุสิตอ่ะ
ไม่ใช่
อะว่าบางที
เออ
มึงคือคนมีฝีมือสิ่งที่มึงพูดมาเมื่อมึงจำได้ป่ะที่มึงพูดกับกูว่าผมไปเปลี่ยนสีรถ
เออ
ผมได้มา2 ศพ เห็นป่ะไม่มีใครทำเหมือนมึงได้ฝีมือล้วนๆ
ครับลุง ครับ ขอบคุณครับลุง
ไม่มีใครทำมึงได้ฝีมือคือล้วนจัด
ครับผม
ให้ลุง
ไข่วะมันไอ้เหี้ย คนดูไข่มันไปแกล้ง <laughs> พี่เด่น พี่อะไรนะพี่เสริมเหรอไอ้สัส ผู้ชายมือสอง
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอากันหนักเลยนะครับ
แชทแม่งสุดยอดจริงว่ะ
เอากันหนัก
แชทมึงเอากันถึงตายเลยนี่มา แต่ผมชอบคนดูน้องมันเนาะหมายถึงแบบว่าคนดูน้องมันอะแบบปั่นแบบตัวปั่นอย่างเงี้ย แบบ ตัวปั่นอะ ไม่มีลบ เราสู้กันเอง แต่ถ้าเรามีลบเมื่อไหร่ เราเป็นหนึ่งเดียวกันเว้ย แชทมันอะแชทมารีอะ ยามลบ เราตีกันเอง ไปพากูไปดิสตรงเนี้ยเข้ามา เฮ้ย standby เหมือนเดิมนะ
แต่ไม่ห่อมันก็ห่อได้นะ
standby เหมือนเดิมนะมันเข้ามาแน่
มาอีกจะไปทาง
ดักมันเรื่อยๆเลยดักมันเรื่อยๆเลยมันมาอีกนะมันไอเนี้ยมึงดักรอเลยมันเข้ามาแน่นอนมึงเชื่อกูดิ
มาเจอกันท่าเรือล่างเลยดีกว่าเจอกันท่าเรือล่างให้หมด
เดี๋ยวพี่ไปเติมท่าเรือล่างนะพี่ไปเติม
รถตรงไอ้เล่นพนันได้หน่อยดิ
อุ้มกูอยู่นะมันอุ้มกูอยู่นะ
มันอุ้มมึงเหรอ
ที่ไหนตรงท่าเรือเนี่ย
ท่าเรือล่างท่าเรือล่าง
เฮ้ยยืนมือกันทำไมไว้ข้างบนน่ะ
มึงช่วยตัวน้อยลงมาช่วยตัวน้อยเฮ้ย
เหม่อนะจะเหม่อนะไป โอ้
มาทีเนี่ยมึงห่อได้นะ
เฮ้ยพูดได้ตอดไอ้เหี้ยมึงอะไรมึงเนี่ยมึงพูดได้จบดิ
ไปผมจะบอกให้ทุกคนไปท่าเรือล่าง
เออท่าเรือล่างเนี่ย
ตรงท่าเรือเลยยิงกดอยู่
มึงหัวล้ออะไรเหี้ยเซิร์กสัตว์
อะไรผมฟังอยู่แล้ว
ล่างกำลังไปเขกบาลให้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ได้หัวเราะ
มีอีกคนหนึ่งนะอยู่ไกล
เชี่ยเซิร์กล้อเลียนจัด
ยิงแล้วยิงแล้ว
โดนอุ้มอยู่ไหนวะ
ลงไปหน่อยดิ
อยู่ทางขวา
เรือล่างบอกท่าเรือล่าง
อยู่ด้านขวานะ
ไอ้เซิร์กมึงอยู่ไหนเซิร์ก
อยู่ฝั่งกูอยู่ทางกูอยู่ทาง
เซิร์ก
ตรงกูฝั่งกูลงไปหน่อย
มึงหนีกูแล้วปะมึงหนีกูแล้วใช่ไหมเกมนั้นอ่ะ
ตัวอุ้มไม่ตัว
เขาบอกมึงไม่เล่นเลยเขาบอกมึงไม่เล่นเลย
อยู่ไม่ผมรอเล่นพร้อมลุง
กูนำมึงแล้ว
อยากเล่นมาแบบพร้อมพี่
กูนำมึงแล้ว
ไม่ก็มันไปเล่นกันตอนแบบฟาร์มเวลานอกอ่ะ
เข้าใจ
ไม่นะ
บอกแล้วบอกแล้ว
เลสแบ่งมาตอมอเนี่ยนะกระดาษ
เฮ้ยไอชิโร่ขออาหารหน่อยดิอันนึงโอเคครับแดกมาแล้ว สัตว์ใครว่าน้องกู ไหนคนไหนมันว่าน้องกูเดี๋ยวกูจำเลย
สวย
กูจำหน้าไว้เลย
เอางี้
สวย
หน้าเด่น นั่นหน้าเด่นจริง
ไม่เราถามผิดเวลาเว้ยพัด
อุ้มได้อุ้มได้อุ้มได้
อุ้มไม่ได้นะดูดี
มันถามผิดเวลาเว้ยเฮียตอนขับรถ
สองอยู่สองอยู่
บอกว่าเวลาพี่ขับรถอยู่อย่าถามพี่
ไปทางรีวิวล่าง
ขอโทษขอโทษ แต่เมื่อกี้พี่เหินไปก่อนเองนะ
อะไรก็ห่อ
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่เหินไปก่อนผม
อะไรวะ
ใช่
ล่างท่าเรือ แบ่งมาตอ
ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอพี่ต๊อด
เนี่ย
มึงโดนไอ้พัดเหรอ
แบบฟาร์มเวลาโน่ค่ะ
ไม่น้ำนะ
เลสแบ่งมาตอ
ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอพี่ต๊อด
เนี่ยริมเลอ่ะ
แล้วพัดจะถามทำไมวะนั่นตกน้ำเลย
ฟาร์มเวลาโน่ค่ะ
ไม่น้ำนะ
เลสแบ่งมาตอ
ไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอพี่ต๊อด
เนี่ยริมเลอ่ะ
แล้วพัดจะถามทำไมวะนั่นตกน้ำเลย
แบ่งมาเนี่ยนุ้ย
ขอโทษขอโทษ
สวย
เพื่อนด้วยเลยช่วยเพื่อนด้วยเราได้จะรี
เอางี้
สวย
มานี่
แทงเลยมึงแทงเลย
ไม่เราถามผิดเวลาเว้ยพัด
อุ้มได้อุ้มได้อุ้มได้
อุ้มไม่ได้นะดูดี
มันถามผิดเวลาเว้ยเฮียตอนขับรถ
เสียงหาย
สองอยู่สองอยู่
บอกว่าเวลาพี่ขับรถอยู่อย่าถามพี่
ไม่ไปทางรีเบลล่าง
ได้ ขอโทษขอโทษเมื่อกี้พี่เหินไปก่อนอีกนะ
ดักแล้ว
อะไรก็หอบ
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่เหินไปก่อนผมพูดอีกนะ
ไม่มึงพูดพอดี พูดก่อน เออ
สุกร สุกรกับสุกร
ฉันจะไม่ขออะไร
นี่กูแดกข้าวอยู่ไอ้สัตว์กูจะสำลักตายแล้วไอ้เหี้ยแคทแม่ง เอ้ย
มันออกแล้วเข้า10 วิไว้ก็ได้นะมันจะได้เร็วๆด้วยแบบไม่ต้องรีอ่ะแบบรีไว้อ่ะ
กูคาดได้
ไปได้นะตอนเนี้ย
กาดทุกคนยกเว้นกู
เออเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าคาดได้กูพูดอย่างนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้
Immortal เนมู
อิมมอร์ทัลก็โคตรมหาเทพเกมหัวเขียวครับพี่
มันมีสองอย่างครับ
อ๋อโอเคครับ
ผมคิดว่าจะไม่อ่านเม้นละอ่านครับ
โอ้เต็งอะ อีเอาตัว
เหี้ยจะหลุด